ยังไงก็กดไลค์ กด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนให้ก่อนนะครับ เมื่อปลายปีที่แล้วเพื่อนมาเที่ยวพัทยา ผมเลยอาสาพามาเที่ยวสวนนงนุช เข้าฟรี เพียงแค่แสดงเอกสารการฉีดวัคซีนครบ2เข็ม คราวที่ไปตอนนั้น สถานการณ์โควิดค่อนข้างซาลง ทำให้คนมาเที่ยวเยอะมาก จากจุดทางเข้าเราเดินผ่านอาคารที่เก็บรถเก่าและโรงเลี้ยงช้าง รวมทั้งซุ้มสี่ภาค โรงอาหาร เพื่อไปที่จุดซื้อตั๋วเพื่อขึ้นรถรางเพื่อชมภูมิทัศน์รอบสวนนงนุช ผู้ใหญ่ 200 เด็ก 150 จุดซื้อตั๋วนี้เขาเรียกศาลากาแฟ นอกจากเข้าฟรีแล้ว ค่าตั๋วขึ้นรถชมวิวยังฟรีด้วย ต้องขอขอบคุณสปอนเซอร์คุณเพื่อนอย่างมาก
สวนป่าหินนะครับ
ๆ ระยะเวลาของนักการนั่งรถชมวิวใช้เวลาประมาณ 30 นาทีข้อดีของการนั่งรถชมวิวก็คือเราจะได้ใช้เวลาน้อยและได้ดูโซนต่างๆได้ครบ
ก็อยู่ด้านบนครับชั้น 2 นะครับ
อย่างเช่นตรงนี้คือโซนไฮไลท์คือสวนฝรั่งเศส
ไดโนเสาร์ด้านขวานะครับสวนฝรั่งเศสนะครับ
สวนชวนชม
ชวนชมนะครับด้านขวานะครับกำลังเปิดดอกเยอะเลยนะครับ ครับเป็นไม้ที่ไม่ค่อยชอบน้ำนะครับ ครับเวลาเจอฝนเจอน้ำเยอะดอกอยู่ได้ไม่นานนะครับ สับปะรดสีนะครับฝั่งซ้ายนะ
สวนตุ๊กตากระถาง สวนตะบองเพชรและไม้ใบอวบ
ด้านบน
หุบเขาไดโนเสาร์
900 กว่าตัวครับไดโนเสาร์นะ ครับ 320 สายพันธุ์ปั้นไปเรื่อยๆนะครับ
สวนฝรั่งเศส สวนอนุบาลพันธุ์ไม้นานาพันธุ์
ครับส่วนนี้ภายในนะครับส่วนนี้เพิ่งเปิดนะครับเส้นทาง
ไม่ต้องกลัวนะครับว่าจะไม่รู้เรื่องว่าอะไรคืออะไร เพราะพี่คนขับจะเป็นไกด์ให้ตลอดทาง และพาหยุดเป็นจุดๆไป สวนบอนไซ และพันไม้ตัดแต่ง สำหรับใครที่อยากนั่งรถชมวิวแบบ VIP เป็นการส่วนตัว เราเสนอ VIP Classic 1,500 บาท นั่งได้ 1-5 คน Super VIP 2,000 บาท นั่งได้ 1-7 คน สุดท้ายแล้วงานเลี้ยงย่อมมีวันเลิกรา จบทริปนี้ก็จะหาโอกาสเวลาว่างมาเที่ยวอีก เพราะยังมีอีกหลายที่ที่ยังไม่ได้ดู บายบายนะสวนนงนุช